สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุง Somsri Chomtee จะบรรยายธรรมเรื่อง หญิงชายจะมีค่า หนึ่งผู้ชายที่มีผู้หญิงแย่งกัน สองผู้หญิงที่มีผู้ชายแย่งกัน นะ นักบรรยายธรรม ต้องบรรยายในทุกเรื่องนะ จึงจะ มีฝีมือ ไม่ใช่บรรยายทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะ แล้วก็อยู่เฉพาะเรื่องนั้นไม่ได้นะต้องต้องพูดในทุกเรื่องอ่ะนักบรรยายธรรมนักอภิปรายนักปาฐกถา นะ อาศัย experience มาอาศัยประสบการณ์มากที่เกิดขึ้นมามาหลายปีนะ ลุงศรีชมทีก็อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ยังไม่ตายนะ หลายคนอายุสี่สิบปีก็ตายห้าสิบปีก็ตายหกสิบปีก็ตาย แต่ลุงสมศรีนี่จะแต่คือไม่ไม่สูบไม่กิน ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะก็ กินอาหารปกตินะ ก็คิดว่าอายุ คงจะ ยืนยาวนะยืนยาวนาน แล้วแต่เขาจะเป็นไปนะนะ ออกกำลังกายกินอาหารพอสมควรนะ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ก็ก็พอใจแล้วนะไม่ถึงไม่ร่ำไม่รวยแต่พอพอพอมีพอมีงานทำพอมีเงินกินข้าวพอมีเงินได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลลูกหลาน สังคมนะก็พอใจแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องรวยอะไรมากมายนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหกเดือนแปดหกเจ็ดเวลาตีห้ากว่าๆนะ เอาจะบรรยายแล้วนะ เรื่อง หญิงชายจะมีค่า นะ คนเราจะมีค่าจริงๆแล้วก็ อยู่ที่ความประพฤตินะนะอยู่ที่การปฏิบัติตน ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลูกหลานได้กราบไหว้หรือเปล่าให้ลูกหลานได้ไหว้อย่างสนิทใจหรือเปล่าเป็นที่พึ่งของลูกหลานหรือเปล่า อยู่ตรงนี้มากกว่านะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงอะนะ แต่หลวงสมศรีคิดแบบ คิดอีกแบบหนึ่งก็คือ ได้เขียนเขียนไว้แล้วก็มาบรรยายวันนี้นะ คือผู้ชายจะมีค่า ผู้ชายจะผู้ชายมีมีผู้หญิงแย่งกันผู้หญิงมีผู้ชายแย่งกัน อันนี้ก็คิดเล่นๆนะนะแต่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะ มองถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ แต่ผู้ชายที่มีผู้หญิง ห้อมล้อมห้อมตอมอืม แสดงว่าผู้ชายคนนั้นก็บางทีก็ไม่ใช่ มีดีมีดีอะไรอะนะแต่ว่ามีเงินมีทองมากผู้หญิงเขาก็ชอบใช่ไหมเขามาหลอกเอาเงินอะนะ พ่อล่อเอาเงินอะนะ ไม่รู้ว่าใครเสียเปรียบใครนะผู้ชายก็หวังอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไปใช่ไหม เนี่ย เอาข้อที่สองก็คือผู้หญิงจะมีค่าผู้ชายมาล้อมตอม อาจจะเป็นผู้หญิงร่ำรวยก็ได้นะผู้ชายก็อยากเข้าใกล้ไม่ไม่มีผู้ชายผู้หญิงคนไหนอยากเข้าใกล้คนยากคนจนคนสกปรกซกมก คนไม่มีงานทำคนตกงานคนเร่ร่อนคน ไม่มีหัวนอนปลายเท้านะไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีใครต้องการไม่มีใครพบไม่ว่าชายว่าหญิงนะนะ เนี่ยนะนะ เอาก็ก็บรรยายแค่นี้แหละนะวันนี้ก็เอาเอา เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี